ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาวิธีเลือกพัดลม ไม่ว่าจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะ พัดลมตั้งพื้นนะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ มีเคล็ดลับในการเลือกที่ผมเลือกมาใช้เองนะครับ ตัวนี้อยู่ 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ เราจะเลือกพัดลมอย่างไรให้ใช้ได้ทนนะครับ ก็มีวิธีเลือกจะเป็น 16 นิ้วหรือ 18 นิ้วก็ได้นะครับ ก็จะมีหลักการอยู่เล็กน้อย อันดับแรกเรามาดูโครงสร้างภายนอก อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สวยไม่สวยสีอะไรก็เลือกได้เลย แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างปกติตรงนี้จะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น เหล็ก เป็นตะแกรงนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนด้านล่าง หลายๆคนชอบดิจิตอลนะครับ หลายๆคนชอบอนาล็อกแบบนี้ ซึ่งแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเอามาเปิดปิดอัตโนมัติกับปลั๊กไฟอัตโนมัติผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็ควรจะเป็นปลั๊กแบบนี้ เพราะว่าเราสามารถเปิดเบอร์1ค้างไว้ แล้วก็ไปใช้สวิตช์ปิดเปิดไฟอีกทีหนึ่งก็ควรจะเป็นอนาล็อกแบบนี้แบบเดิมดีกว่านะครับ ถ้าเกิดแบบรีโมทหรือแบบดิจิตอลก็จะลำบากแล้วกับการใช้งานผ่าน Wi-Fi นะครับ แบบนี้ผมเลือกยี่ห้อนี้มานะครับ ซึ่งขอปิดไว้ไม่บอกนะครับ เป็นพัดลมที่คิดว่าน่าจะดี แล้วก็ใช้งานได้ทนทาน แล้วก็ผมใช้ยี่ห้อเนี้ยตัวเนี้ยโดยหลักการนี้มาเกือบ10 ปี วันนี้ก็เลยเอาแนวคิดสำหรับการเลือกมาฝากนะครับ ประเด็นแรก ในส่วนเคล็ดลับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดต้องการให้ใช้ได้ทนๆ เคยสังเกตไหมครับ บางทีที่เราใช้งานพัดลมไปประมาณ 4-5 ปี พัดลมเริ่มหมุนช้าลงเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งมาจากบูชนะครับ บูชตรงนี้ แกนตรงนี้จะมีบูชที่เป็นวงแหวนอยู่ข้างในเห็นไหมครับ ที่มองเห็นตรงนี้และสัมผัสแกนตัวนี้อยู่นะ ถ้าคุณเลือกพัดลมบางยี่ห้อ ซึ่งบูชเป็นพลาสติกแข็งๆถึงแม้จะเป็นพลาสติกอย่างดีที่ออกแบบมาสำหรับพัดลมนะครับ แต่สุดท้ายบูชตัวนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้พัดลมหมุนช้าลง อาจจะบูชเสื่อมนะครับ เหนียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแนะนำว่าควรจะเลือกบูชที่เป็นทองเหลืองหรือบูชเหล็กนะ สำหรับตัวนี้ยี่ห้อนี้เขาเคลมว่าเขาเป็นบูชเหล็กนี่นะครับ ทำให้เวลาพัดลมแกนร้อนตรงนี้ร้อนนะ พอจับดูโอ้ถ้าเกิดเปิดแรงๆนี่ร้อนนะครับ ถ้าเกิดไม่มีแอร์นี่ก็คือพัดลมร้อนมาก ก็ประเด็นแรกให้เลือกบูชที่สัมผัสเหล็กตัวเนี้ยเป็นทองเหลืองหรือไม่ก็เหล็ก นะครับ จะสามารถใช้ได้ทนนานทนร้อนกว่านะครับ แล้วก็ไม่ละลายแล้วก็ไม่เสื่อมสภาพเร็ว พัดลมก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ซึ่งยี่ห้อนี้ผมใช้งานมา 8-9 ปีแล้วครับสำหรับตัวที่บ้านนะครับ จนฝุ่นเกาะหมดแล้ว ยังทำงานได้ปกตินะ ตัวนี้ confirm นะครับ ถ้าเกิดต้องการทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูได้เลย ถ้าเกิดต้องการสินค้าก็เลือกซื้อออนไลน์ได้เลย ส่วนประเด็นที่2นะครับที่อยากจะแนะนำก็คือหลายๆคนที่ใช้พัดลมตั้งพื้นหรือตั้งโต๊ะใช้งานไปเรื่อยๆ ก็จะมีเสียงดังงึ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 งนะครับ บางทีก็เป็นไปได้อาจจะมาจากขาตรงนี้เวลาที่ขยับแล้วหายเนี่ย ตัวนี้แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบยางนะครับ เวลาไปซื้อพัดลมก็ให้หงายพัดลมขึ้น แล้วลองสัมผัสดูนะครับ เอาเล็บจิกดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นยางนิ่มๆนะนี่นะ ถ้าเป็นยางนิ่มแบบนี้ เวลาที่พื้นต่างระดับกันนิดหน่อย เขาจะเข้าพื้นดีกว่านะครับ เราก็สามารถกดพื้นทุกด้านเท่ากันแบบนิ่มๆ ลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างตัวพัดลมกับพื้นได้ด้วยนะครับ ก็เป็น 2 หลักการง่ายๆ ในการเลือกพัดลมตั้งโต๊ะ ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ ปลั๊กไฟ หรือตัวพัดลมเองก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็ขนาดด้วยนะครับ ดีไซน์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนตัดสินใจเลือก ก็สำหรับคนที่มีคำถามหรือต้องการปรึกษา หรือต้องการจะแชร์ไอเดียก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเรามาคุยกัน เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ